สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อย ดั้มซิ่งมาแล้วครับ เล่นของแข็งครับมื้อนี้ โอ้โห ฟังเสียงตกลงใส่รถดังตึงเลยครับ ลงเอาข้างล่างแล้วครับ ยักษ์ใหญ่เสี่ยรอบ เล่นของแข็งแล้ว โอ้ ได้บ่เลิกตัวนี้ มันแข็งครับ โอ้ย ได้รอคิวถ่าตักครับ โอ้ย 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 มีแต่ก้อนใหญ่ๆ โอ้ย ขุดทีแรกก็คือจั่งบ่แก่น แต่ยังแก่นแถวบ้านนี่ โอ้ย รถจนยก งานเข้าเลยเด้ บ่ได้เลิกเด้อนี่ กะสิซ่านำจอที่ครับ บัดงัดหินอยู่นี่ เอาไปลงงานเหมาคอสะพานห้วยพับ จุดหนึ่ง แล้วก็สาลิน โอ้ สาลินเหรอวะ สาลิน 11 ครับ คำเจริญอีกจุดที่เขาเคยลงไปแล้วนะครับ แยกกันแล่นครับมื้อนี้ ผมแล่นสายไกลครับ หมู่เพิ่นแล่นสายใกล้ ค่าเที่ยวก็ต่ำลง ผู้แล่นสายไกลนี่น่าจะได้เก้าเที่ยว 10 เที่ยวอยู่ครับ แต่ว่าผมเบิดมื้อก็ประมาณเจ็ดเที่ยวนี่ละ โอ้ย มาติดกับรถตักได้ซ้าแน่ครับ บัดเข้าคิวกัน หลายคันอยู่ครับ สามสี่คันครับข้างบน อ้าว เต็มแล้ว โอ้ รอดอยู่เว้ย เกือบบ่รอดครับ ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ ฮะ อิหยังก็ พ่อเขาไผ ผู้ใดไม่ได้กิน ไอ้ตาม เอาไอ้แอนนางพอยังคือบอกไปให้เรากิน โอ้ย ตาย ปูเที่ยวได้ล่ะ เที่ยว6บ่ เที่ยว7เที่ยว7ตอนนี้ก็บ่ายสอง บ่ายสองครึ่ง ได้ดอก10เที่ยว
ครับกูเจ็บเดียวเท่านั้น
น้ำมันมาเจ้าบาท 1,000เวิร์ดอยู่บ่
โอ้ยอยู่แล้วขั้นหนึ่ง
ถึงเที่ยวละร้อยตัว
เออเดี๋ยว
เอาละ
แน่นอนอยู่แล้ว
10 กิโลไปกลับ20ขาละ10 โล ผมนี่เพิ่งเอาเที่ยว4นี่ปูเที่ยว7มาแห้ง
ครับเที่ยวสี่กับเที่ยวเจ็ดครับคุณแรงทางยา
แต่ก่อนเทพ่อไปเรื่อยก่อนเที่ยวไป เขา
ยาวไปด้านกับ
โอ้ ถึงแล้วพักกันนั่งอยู่หันเซยอยู่ โมโหแล้วว่าเพื่อนกินข้าว โอ้ซ่อนพื้นสิบุบเด้ เมื่อวานคือยังเอากระสอบปุ๋ยไปมัดใส่ไปหัน
เราปุ๋ยใส่อันนี้นี่ใส่เข่า
บ่ว่ามันไปแลนดินใหญ่ต่อยบ่ขี้ดินเนี่ยเปียกๆมันไหลออกทางบ่ปูเลยเอากระสอบมัดไว้ว่าเอ้ยมันไปแก้เขามาตัวนี้ โอ้อยากจะตกรถเอ้ยตกรถตกใส่รถปิกอัพเขาแล้วทางนี้เนาะปูเนาะ โอ้ถูกก่อนโตเอ้ยใหญ่ๆนั่นจะเอาไปเทพออกเด้ เทพออกก็ที่ยากวะ โอ้ขึ้นหอนหัวรีเปิดเด้ จ้างก็บ่แตก แตกเสย โอ้ยายนั่นเป็นข้อห่างที่มันคือวานล่ะ อีหยังมาหันมองนี้ก็ยังพุยๆอยู่ ว่าจะเสียวมือไปเคลียร์อัน เขาดีๆจะเหียดฟ้าขางวินแรงงานโอ้ย โอ้ย ยอมแล้วว่าสันหอกออกออกแล้วก็มันใกล้กับหอกจอกกันได้นี่ แค่เป็นข้อระบบยกหุ้นวันนี้เลยได้นี่ อันนี้เป็นรถซื้อๆได้นี่ เอา ว่าจะเข้าสิลดค่าตักเด้อ อยู่เที่ยวละ 80 เขาสิฟาด 120 ที่มันเข็ดยาก โอ้ มันแข็งครับ มันเฮ็ดยากพี่น้องเอ้ย ซ้ำจะได้แต่ละคัน เห็นบ่ มันหันเพิ่งออกไป ของหมอรอบก็ใช้เวลาโดนครับ มาใส่ ยังใส่งานแบกบานนี่ เพราะอันนี้ขึ้นบ่วิดครับพุ่น ไปตายอยู่เทิงๆ พุ่น มันดินอ่อนอยู่เทิงครับ เบิดแฮงเลย แอะโลด อันนี้เบิ่งก็เบิ่งพลัง 150 ปูสดครับ รถเสี่ยยา บ้านหนองคู แก่เขาบ่ เอา ตบหลังแล้ว เอาดีๆ เฮียเรา เฮีย นำทางตกใส่มอไซค์เขาเซ็ตของดองอย่างนี้เลย อ่ะ เบิ่งลีลาปูสดครับบาดนี้ เฮ้ย ปั่นรอบ หลีกเด้อ ให้บ่หลีกมึงเด้อ ปวด โอ้ย กระจุยเลย ดินขาดเป็นบั้นไปเลยครับ โอ้ ตาเอาเที่ยวหกกับบ่ตา แบ่งกันเด้อ แบ่งกันเด้อ ตาจะนอกเที่ยวหกแล้วครับ ทางไกล นี่คู่แฝดครับ พ่อลูกคนละคันเลย เดี๋ยวไปเบิ่งลีลา 210 ขึ้นบ่อเฮาไป เดี๋ยวพาเบิ่งมุมสูงครับที่นี่ นี่ครับฝีมืออาจารย์โต สุดยอดครับ ขุดสานี่ เป๊ะเลย แน่นอนเขาอีหลี ไอ้หนุ่มนครพนม หนุ่มนานครพนม เฮ้ย มันแม่นบ่ล่ะไอ้กอน มันคือดังกอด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 จังซั่น ได้บ่ 4 เมตร เนาะ ได้ของ 4 เมตรนี่ละ เจ้าของบ่อต้องการน้ำไปเฮ็ดการเกษตรครับ บ่เกี่ยงความเลิก เอาถึงที่สุดเลยว่าซั่น นี่แหละครับ เป็นยังเป็นคนขุดสา ประโยชน์ของสาคือน้ำครับ ต้องเอาให้เลิกที่สุดเลย โอ้ย เบิ่งเลย มันสิไหวบ่พี่น้องเอ้ย กอดๆ เลย ฟังเสียงรถแหนหิน โอ้ย บ่คือรถใหญ่เด้อ เอาละโตเอ้ย บ่งามปานใดก็เอาเถาะ เอาส่ำนึงก็เอา โอ้ย ตาย ผมอยากได้เว้นไว้อยู่นี่ เปิ้ง บ่ต่างหยังกับหินใหญ่อันน้ำเยิน แบบเดียวกันเลย โอ้ย เนี่ย นี่เลยมัน คันแม่นเป็นผู้ๆ คือว่านี่มันแม่นอยู่นี่ มันสิได้ มื้ออื่นสิเอาสาบมันได้ปูนอน มึงลงไปโคตักขี้ดินอยู่นี่ เอา ถิ่มอีก ตึง แตกบ่ แตกแล้วนะ มันแตกกันนั่น เอาใส่เลย โอ้ เทบอกเนี่ยก่อนนี่ ตึง
มันผมบอก
อุ้ย มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์บ่ออก มีสิทธิ์นี่ ในไห้พ่อใหญ่นี่ โอ้ย ตาย เสียดายพ่อหาเที่ยวว่าเหรอมื้อนี้ผม พอออกตัวแล้ว ค่ำก็สิมาเด้มื้อนี้ ลุบเด้มื้อนี้ ค่ำบ่ได้หานี่ แนวเฮ็ดงานสวยเนาะ ผมก็มาเฮ็ดงาน 10 โมงมาแห้งแล้วเนาะ ม่วนไอ้เนี่ย ม่วนหมอติ๊กก็อยู่กับป๋าสากุลก็ว่า งานหมอลงบ่ได้ว่าซั่น
โอ้ย ลงไป
แม่น ว่างานเที่ยวลงได้อยู่ว่าซั่น แต่ว่างานเหมาที่ลงบ่ได้ว่าซั่น มันดินมันนวมเบิดล่ะ ผมโทรหาหมอกี้ โอ้ย หมอติ๊กอยู่ว่าหั่น โอ้ย เป็นแต่ฝาข้างแบะแดงๆ เดี๋ยวมันก้อนใหญ่ไหม ค่อยๆ ก็เจ็บเลยนี่ โอ้ แค่ผู้จะนึงใจออกก็ได้นี่ เซาเซาเซา เลิกเลิกเลิกแล้วเด้นี่ มันเป็นหมอโตซื่อๆ นี่ ป๋าเราเบิ่งรถเราเลยเว้ย ระวังคือว่างแฮงแถวพวกนี้หน่อยแล้ววะ บ่แฮงจังได๋ก่อนทอได้ไดนี่ เราบ่ย่านหรอก เราแล่นอยู่อันนั้นแฮงแต่ก่อนแย่ดอก ถมสาลินน้ำท่วม หม่องเฮาอยู่ผมก็อยู่ตรงข้ามกับสาลินน้ำท่วมแล้วครับ ทางเข้ารีสอร์ทจอมขวัญ สะพานห้วยพับนี่ครับ อยู่ตรงข้ามมันเลย สาลินน้ำท่วม แต่ว่าตัวคำเจริญน่ะ สาลิน 11 ครับ แต่ตัวนี้สาลินน้ำท่วม จักตักนับอยู่บ่ มันเก้าตักแล้วบ่ โอ้ย นี่แล้ว นี่แล้ว บักสำคัญนี่แล้ว โอ้ย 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 โอ้ เราย่านแมคโครบ่ถึง เราถอยมาใส่อีกเลย เฒ่าปลานี่
เอ
อ เดี๋ยวสิบอกว่าตัวใส่ไปทางหน้านำอยู่ครับ ใส่ท้ายมันหนัก มันกับรถบ่มีแฮงคืออีกก่อนบ้านล่ะ คล้ายๆ กับว่ามันหน้ามันลอยแล้วมันบ่มีแฮง บ่มีแฮงยันเนาะ เอ้า บาดนี้ จวดปืดปะ เนี่ย บ่ขึ้นทันขึ้นฮอดรถ
อีกก็ว่ามันหน่อยเดียวนี่ มันบ่เคยใส่หน่อยปานนี้ว่า
โต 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 ใส่อีก โต ข้างหน้าใส่อีก ตักใส่อีก หน้ายังโวอยู่
มัน
บ่หนัก มันบ่เป็นตะขี่ เออ มันบ่หนัก มันเป็นตะขี่แล้ววะ
210 ได้ครับ
เออ เนี่ย ป๋าเราสั่งเอาสุดๆ แล้ววะ นั่นแหละ ไปบ้านนี่ ตัวยังสิทั่วกระบะ สบายสบายแล้ว 210 นี่ ของผมนี่ซักตายขึ้นมา ปัดตัว 15 นาทีได้สามคัน สามมิตร โอ้ แม่นเว้ย กระบะพนัสครับ กระบะพนัสสองลาว โอ้ย ขวดขึ้นเลยแม่ ตายเด้ขาน้อย เอา เดี๋ยวไปพ้อกันหม่องเทพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ให้เบิ่งสามคันขึ้นบ่อครับ ของเฮาบ่ถ่ายดอกจากอายครับ ขึ้นบ่ได้ นิ้วขึ้น ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ให้ต้อย ดั้มซิ่งนำ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ